ไปเดี๋ยวไปขี่จักรยานกัน โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะออกไปที่สวนสาธารณะกันนะครับ ไปด้วยรถ fomm one คันนี้ พร้อมแล้วเราเริ่มเดินทางไปด้วยกันเลยครับ
Let's go.
อ้าวเบลหลบมานั่งกับพ่อเลย พร้อมแล้ว เดินทางเลย ปึ๊บ โอ้แสงกำลังเปรี้ยงเลยแดดเปรี้ยงเลยใช่ไหมนี่ครับ
ไอเบลให้พระอาทิตย์ปิดไฟแม่หน่อย
นี่ขนาด 5:30แล้วนะเนี่ย
ใช่
ทำไมแดดมันแรงจังเลย
แล้วพระอาทิตย์ก็ไม่ยอมตกด้วย เลื่อนเวลา
ใช่ ขนาดตอนนี้มัน 5:30แล้วนะครับ แดดก็ยังแรงอยู่เลย นี่นั่งให้ลูกนั่งที่ตักคนขับหรือจะนั่งที่ตักของคนซ้อนก็ได้นะครับ แต่จริงๆแล้วควรจะนั่งที่คนซ้อนแหละ แต่เราไปแค่ระยะสั้นๆ ก็เอาเป็นอารมณ์อร่อยกันได้นะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นเลยนะครับ
ไม่ยอมปิดไฟแล้วนะเบลว่า อ๋อ สวนสาธารณะยังปิดเลย
อ้าว
แมวแมว
เอา
เอาเอาเอา
เราขับมาจนถึงสวนสาธารณะ สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์นะครับ
อืม
แต่ตอนนี้วันนี้ สวนปิดนะครับ น่าจะเพราะว่าโควิดรายวันที่ 2,000 3,000 นะ
อืม
เขาก็เลยปิดไม่เปิดให้เข้านะ
ไปตรงนู้นกัน
ตรงไหนอะ
ไป วัดกู้กันตรงนั้นมันมีแบบที่ให้นี่ไง
อ๋อไปขี่เล่นตรงวัดกู้เหรอ เข็นไปเข็นมาให้อาหารปลานะ
ใช่ ใช่ตรงสวนไอเนี่ยพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์น่ะ
เออ เออ ก็เข้าท่านะ
ทางเขา ใช่ทางเขากว้าง
โอเค งั้น
ไป
เราเปลี่ยนโปรแกรม ไปปากเกร็ด
ถูก
โอเค
ใช่ค่ะ
ไปกันเลยดี กว่า
Let's go ให้ลูกมีพื้นที่หน่อยได้รับอากาศหน่อยไป
เออไปไปไป เออใช่ใช่ใช่
คนไม่เยอะหรอกไม่ต้องซีเรียสเนาะ
ถ้าจะไม่ค่อยมีคนเลยตรงนั้นอะ
อ๋อใช่
ชิลมากชิลมาก
เขาน่าจะเปิดนะไม่น่าปิด
เขาจะปิดทำไมอ่ะ
มันเป็นเขตวัดด้วยเนาะ
อืม ก็ต้องปิดวัดอ่ะ
ใช่
โอเค
คนก็มากัน
ไปกันดีกว่า นี่มีพี่
น้ำส้มที่ชอบ
เขาโบก เอ้ย สั่งน้ำส้มกันนะ
เอาไหมจอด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 
อยากกิน น้ำส้มน้ำส้มไป
จอดตรงนั้นเลย
ซื้อน้ำส้มหน่อย
อ่ะลูกไปลูกไปเงือบ
เปิดกระจกเลย สั่งเขาเลย ไม่ต้องลง
อ๋อ เอาเล็กสอง พี่คะ เอาเล็กหนึ่งขวดแล้วก็ใส่แก้วหนึ่งแก้วค่ะ แก้ว20เล็กแก้วหนึ่งแล้วก็เล็กขวดหนึ่ง
โอเคอาใส่หน้ากากด้วยเราอ่ะ บนสั่งน้ำอ่ะ อ่ะ
ไม่มี
อ๋อ เป็นมารยาททางสังคมแล้วตอนนี้การใส่หน้ากาก ใส่ใจ เขาจะได้ไม่ต้องกังวลกลัวเรา
เอาเล็กมาขวดหนึ่งก็คือเผื่อหมดไงเติม
เออ เติมแก้ว ได้เลย
ฉลาดไหม
ดีฉลาด โอเค เราจอดซื้อน้ำส้มนะครับ ชิวๆ เราวิ่งมาก็ระยะทาง 7.5 กิโลแล้วนะครับ ที่วิ่งออกมาจากบ้าน แบตเตอรี่ยังไม่ลดเลยสักขีด เนี่ย ขอบคุณครับ นี่เรามีที่วางแก้วด้วย บิวไว้ built-in ไว้เอง
เดี๋ยวได้
น้ำส้มหรอก
จิ๊บ
จุ๊บจุ๊บโอ้โห
มีอะไรที่
นี่ที่วางแก้ว built-in
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
กันนั่งกันน้ำบักนิ่งคน
ไปไหนมาไหนก็มีแต่คนทักนะ นี่
อ่ะ
รถน่ารักจังเลย คนนั่งก็น่ารักเนี่ย ปิดหมดเลย เอ้ยแต่มีผักขายนะ มีตลาดเล็กๆ
ขายประจำ
เบลหมูป่า นั่นน่ะ
พ่อตกใจยิ่งกว่าลูกอีก
ดูดิ
ดูหมูป่าเห็นไหม
ฮัลโหลมันต้องมีชื่อใครเอามาปล่อยไม่รู้เนาะ
หลุดมาดิ
เอ้ยมันหลุดหรือว่าเขาเลี้ยงไว้ตรงนี้เอ้ยมันจะมาทางนี้เว้ย เอ้ยหมูป่าหันมามองด้วย ฮัลโหลเพื่อน ยังไง
เบลไม่ได้มองพ่อมองอย่างเดียว
มี เขากินอะไรเขาน่ะ เขาน่าจะมีคนเอาอาหารมาให้มันนะ
ก็ อยู่ในคอกไงเลี้ยงไว้คอก
หมูป่าหรือหมูธรรมดา
หมูป่า
หมูป่าเนาะแล้วไม่เห็นมีเขี้ยวเลย
เออนั่นสิ
นั่นดิ
หมูไอ้นี่ไงหมูแบบเลี้ยงไว้คล้ายๆหมูป่าหมูดำเปล่า
หมูดำ
เออหมูคุโรบุตะ
เฮ้ย <laughs> เออว่ะหมูคุโรบุตะหมูดำอ่ะ
เอออ่ะก็ไม่ถูกเหรอ
เออ เอามาทำบาร์บีคิว
อ่ะดู
น่าสงสารมันนะมันอยู่เหงามันอ่ะตัวเดียวอ่ะ
อยากกินโจ๊กอ่ะ
นี่เป็นรถใช้งานเลยนะครับ เหรอ
เราเห็นโจ๊กแล้วอยากกิน
เปลี่ยนโปรแกรมเหรอ
PA โวต้าของเรานะครับ ก็พี่เขาจะชาร์จแบบ AC เนาะ
เราไปที่วัดก่อนโจ๊กที่ขายตลอด
พี่เขาไม่รีบไม่ร้อนแบบสบายๆนั่งในรถชิลๆ
เห็นโจ๊กแล้วน่ากิน เบาๆ
แม็กตัวนี้เป็นแม็ก17นะฮะ
เบา
ใหญ่เลย
ๆเถอะตุลาลังกอน ไป
ถึงแล้ววัดกู้
ใช่
ที่กำแพง
โอ้โห
เราเคยมาที่นี่เนาะ
สวยๆทั้งนั้นเลย
ตั้งแต่เป็น
โบสถ์เก่า
มีโดเรมอนด้วย
ใช่
เขาเคยฟื้นฟูโบสถ์นี้เรา
ใช่
พยายามที่จะดีดขึ้นมานะ
ใช่แต่ไม่ได้
แต่โบสถ์ล้ม
ลงเลยต้องสร้างใหม่
แล้วก็มีตุ๊กแกด้วยดูดิ
สร้างใหม่เลยโอ้ข้างในเขาสร้างพระประธานใหม่ด้วย
วาดแมวเหมียวต้นไม้ จานบิน
ครั้งแรกของเราเลยนะ
พระนอน
ใช่ไหมพ่อเรียนที่นี่อ่ะตอนอนุบาล
เมื่อ10ปีที่แล้วเรามาที่นี่พ่อพา
ถมเลย
เหมือนมาเดท
มีโดเรมอน
กระซิบทำไม
โดเรมอน โดเรมอนมอนมอน
เมื่อ10 ปีที่แล้วค่ะ
ครับ
เรามากันที่นี่ระหว่างที่เราเจอกันครั้งแรก
ข้อมูล สามคน เชื่อกันว่าโอ้ตรงนู้น
พ่อจะพาแม่มา
รถไฟฟ้า
ไม่ต้องร้องไห้นะ
วัด
สถานีอันนั้นน่าจะเป็นที่จอดรถ
ก็คือครั้งนี้คือครั้งที่สองไม่ใช่
สร้างใหม่
นี่กูครั้งที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ข้างหลังมีเรือนะเรือตะเคียน
โลตัส ซอย 2 อันนี้ อะไรนะ
ไม่ใช่เรือของพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ไง
ก็ทำจากไม้ตะเคียนไงเรือโบราณ
เหรอ
เฮ้ยมีปล่อยโคกระบือแล้วลูก
เบล
เดี๋ยวดิ
วัว
ต่อชีวิตไถ่ชีวิตโคด้วยดูเปล่าให้อาหารวัวดีกว่า
วัวอ้วนเลย
ทำไงเราไม่มีแว่น
สาธุค่ะ
เราต้องขี่ไปที่ร่มๆ
ทุ ในรัชกาลที่ 5
ไปโรงเรียนดมจดีกว่าเปิดอยู่ป่ะ
พระแม่สุนันทา
แม่เป็นลูกศิษย์พระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์เลยนะ
ไปดูกัน
อืม
เขาไม่เปิดโรงเรียนดอน
เรียนที่นั่นใช่ไหม
ใช่สวนสุนันทา
สวนสุนัน
นี้มัธยมอาจจะเปิดก็ได้ เข้าซอย
เขาก็แปลกเราครับเข้ามาทำอะไรกัน
ซอยชุมชนบ้านริมคลองดอนเมือง
ดูดิมีคนเขาวิ่งกันประจำเลยเห็นปะ
อืม
แล้ว
ใช่เราเข็นกัน
แม่อยู่ที่บ้านเหรอ
โอ้เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะทำนู่นนี่นั่น
ได้
เสร็จหมดแล้วเนาะ
เสร็จหมดแล้วอ่ะ
แอบมา
อืม อ๋อมีงานศพ อืม
แม่เอาแว่นไป
มีศาล
พระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์
นี่พอไปแอบแดดได้ไหม
อืมเราน่าจะต้องจอดตรงนี้แหละ
พอไหว เดี๋ยวพ่อจิ้งปื๊ดเดียวเลยปื๊ด
ใช่
หรือจะเข้าไปจอดข้างในนู้นเลย
เดียวปื๊ดลอยเลยโอเคไหม
ก็ขับไปดูก่อนก็ได้นะ
พ่อจิ้งเลย
เออ
รับตา ปื๊ดไปเลย
มองอะไรไม่เห็นเลยนะวันนี้
พ่อจิ้งไปเลยทีเดียว
ตรงนี้น่าจะเป็นเม
รถมา
นเผาศพ
แต่พ่อจิ้งปื๊ดอุ้ย
แล้วก็มีศาลา
ตัวอะไรเยอะแยะเลยดูสิ ย้อนมาดูมิกกี้เมาส์ก่อนไหมเรารอแดดร่มเราดูมิกกี้เมาส์กัน
ข้างในนู่นเลย
อุ้ยดูดิมีอะไรมั่งอ่ะ เยอะแยะเลย
คนเขาดูรถเรากันยังไง้
โอ มีแมวเหมียว เยอะแยะเลยดูสิ
โอ้มีบ้านคนด้วย
กับมีกัน
อ้าวก็รอ
บ้านหรูแล้ว
มีอะไรมีอะไรมั่งลูกมีมิกกี้เมาส์เห็นไหม
ใช่ก็รอบนอกหมู่บ้านโอ้พ่อดูดิ
มิกกี้เมาส์
หลังพื้นที่หน่อยเดียว ปลูกได้น่ารักมากเลยเห็นปะ
I love my school
สวยนะ
หรูหราใช่
มันสวยที่หน้าต่างบ้านเราก็ทำได้
มีปูด้วย
นะ ไปไหม
ไปเลย เป็นเนินยกล้อนิดนึง ว้าฮ่าฮ่า ไปกัน
ไปเลย
เย้ บรรยากาศดีมากเลยอ่ะ น่าเชื่อเนาะ ปรับปรุงใหม่แบบดีไปหมดเลยสวยงาม เฮ้ยมีตู้อะไรด้วยเนี่ย
ตู้กดน้ำดื่มไงคะ
อ๋อ บุญเติม ใช้ธนบัตรก็ได้เนี่ย เติมเงินซื้อสินค้า
เติมเงินมือถือก็ได้ขวดน้ำก็ได้
เฮ้ยแจ๋วอ่ะ เอาไว้ก่อนแล้วกันนะมีทอนด้วย <laughs> นี่ข้างๆมีร้านกาแฟด้วย อยากเข้าไปดูข้างในแต่ไว้ก่อนดีกว่าคราวหน้า นี่รถ fomm one เราก็จอดไปตรงนี้เลย สบาย คันเล็กกระติ๋ว โล่งมากเลยนะทางกว้างเลย
ปั่นเงียบ
อย่างนี้เลยเมื่อวานก็อย่างนี้แหละ
เหรอ เงียบเลยไม่งอแง
เงียบกริบเลย สบายชอบ อ่ะแม่ทำไมที่นี่เขาถึงเรียกว่าวัดพระนางเรือล่ม
คือตำนานสมัยก่อน คือพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ท่านเสด็จ ล่องเรือตามแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วมาตรงนี้ค่ะเผอิญว่าเรือของพระนาง
อืม
เกิดล่มขึ้นค่ะ
อ๋อ
ใช่ และทีนี้คือสมัยก่อนน่ะเขาจะ ไม่ให้พวกทหารเจ้าขุนมูลนายแตะตัวพระมเหสีของพระมหากษัตริย์
อืม ฝ่ายใน
ใช่ เลยเกิดเหตุโศกนาฏกรรมขึ้น คือ
อืม
พระนางก็จมน้ำตรงนี้เลยค่ะ กับลูกน้อยด้วยค่ะ ลูกของพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์
อืม อืม
เลยเป็นตำนานว่าวัดตรงนี้คือวัดกู้ เรียกชื่อหนึ่งก็คือวัดพระนางเรือล่มค่ะ
อืม อ๋ออย่างนี้นี่เอง ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนลูก
เราอยู่กับกู้ค่ะ
อืมวัดพระนางเรือล่ม
วัฒนาเรือล่ม มาปั่นจักรยานชิวๆสนุกจังเลยไปกันต่อดีกว่า
นี่ โอเค ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องกลับบ้านกันแล้วเนาะ ก็สนุกนะ มาที่นี่เนาะ
ใช่ลมเย็นๆดี
สบายสบาย อืม แนะนำนะ ถ้าใครอยากหาที่ออกกำลังกายมาที่วัดกู้เนี่ยปากเกร็ด
เดินชิวๆ
ใกล้ๆ ขับรถเล็กๆมาอย่างนี้ก็สบายๆที่จอดก็ชิลๆเนาะ โอเค คราวหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะครับ ฝากกดติดตามช่อง Fomm One Family เราไว้ด้วยนะครับ เราจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการพาเที่ยวด้วยรถ Fomm One นะครับ อันนี้น่าจะเป็น EP แรกๆเลยนะครับ แต่พยายามมีมาต่อเนื่องต่อเนื่องไม่ ให้หายคิดถึงกันไปเลยนะครับสำหรับช่องนี้นะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ